สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Hawaiian Tiki นะคะ วันนี้หยิบทุนกันมาที่ หกร้อย เนาะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ bet สัก สามสิบ นะคะ เราจะไป auto กันที่ ห้าสิบ หมุนนะคะทุกคน เอาแตกกันไปที่ดอกไม้แล้วนะคะ เอาแตกกันไปแล้วค่ะ เอาละค่ะ scatter เราเข้ามาสองตัวนะคะ ตัวที่สามของเราไม่เข้านะคะทุกคน เอาละ scatter มาอีกแล้วสองตัว มาดูว่าตัวที่สามจะมาหรือเปล่านะคะ เอาแตกกันไปที่โพค่ะ เอาแตกกันไปแล้วนะคะ ต่อกันไปที่สับปะรดค่ะ ไปกันต่อที่ดอกไม้นะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะทุกคน เอาแตกกันไปที่ดอกไม้สีม่วงค่ะ เอา scatter เรามาสองตัวแล้วนะคะ เอาแตกกันไปที่สี่เหลี่ยมค่ะ ไปกันต่อที่ดอกไม้นะคะ เอาละ scatter มาสองตัวแล้วทุกคนตัวที่สามเข้ามาแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหมุนฟรีกันที่สิบสองหมุนเลยนะคะ เอาแตกกันไปที่ดอกไม้ค่ะ ไปกันต่อที่หัวใจนะคะ เอาแตกกันไปที่หัวใจค่ะ แตกกันไปที่ดอกไม้นะคะ คอมโบไม่ค่อยไหลเลยนะคะ เงินรางวัลได้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ เอาแตกกันไปที่ดอกไม้ค่ะ เอาละค่ะหมุนฟรีสิบสองหมุนรอบนี้ได้เงินรางวัลไปที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทนะคะทุกคน เอาแตกกันไปที่ดอกไม้ค่ะ ไปกันที่สี่เหลี่ยมนะคะไปกันต่อที่ดอกไม้ค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ แปดร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะ เอาแตกกันไปที่โพค่ะ แตกกันไปที่ โพนะคะ เอาไปกันที่สี่เหลี่ยมค่ะ เอาละหน้าเกมเราเริ่มไม่แตกแล้วทุกคน รู้สึกวันนี้จะแตกแบบเกลือค่ะเกลือมากๆเอาไปกันที่สี่เหลี่ยมนะคะ ไปกันต่อที่ดอกไม้ค่ะ ตามกันไปที่ดอกจิกนะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง บาทนะคะทุกคน เอาหน้าเกมเริ่มไม่แตกอีกแล้ว เอาแตกกันไปที่ดอกไม้ค่ะ ไปกันที่โพนะคะ หมุนสุดท้ายค่ะทุกคน ไม่แตกค่ะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะขอจบการเล่นเกมกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครที่ชอบให้เรามาเล่นเกมให้ดูแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ